ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับให้กับ สามสิบ สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบ นะครับ ในวันนี้นะฮะแน่นอนนะครับสำหรับรอบ Miss Tiffany นางนพมาศด้วยนะครับ และ สามสิบ วินาทีของทั้ง สามสิบ คนได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทั้ง สามสิบ ผู้เข้าประกวดของเราด้วยนะครับ ในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะรวมคะแนนกันและในอีกไม่กี่นาทีจากนี้เราจะได้ทราบแล้วนะครับว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นนางนพมาศคนแรกจากเวที Miss Tiffany จะเป็นใครครับ ขอบคุณทั้ง สามสิบ สาวงามของเราครับ ในระหว่างนี้นะครับเรากำลังรวมคะแนนกันอยู่นะฮะ ผมขออนุญาตถือโอกาสในการอธิบายสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะประกาศนะครับผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด สอง คนครับ และ สอง คนนั้นจะมายืนอยู่ตรงกลางเวทีเพื่อตอบคำถาม ซึ่งเป็นคำถามเดียวกัน และทั้งสองสาวงามของเราผู้เข้ารอบสุดท้ายนี่นะฮะสองคนนี้เนี่ยนะฮะ จะมีเวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้ครับ ลองลุ้นและทายใจสิว่าท่านคณะกรรมการให้คะแนนและให้ใจกับหมายเลขใดและตรงใจกับพวกเราหรือเปล่านะครับ ผมคงจะไม่ถามคณะกรรมการนะครับว่าให้คะแนนใครสูงสุด แต่ว่ามาคุยกับคณะกรรมการของเราสักหน่อยดีกว่าว่า เห็นวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง และสำหรับคำว่า next level ท่านกรรมการของเราแต่ละท่าน มองเห็นหรือว่าคาดหวังสิ่งใดกันบ้างนะครับ อืม เริ่มคุณเชนเลยดีไหมฮะ ครับ คุณเชนเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับผม ก็ดีใจฮะจริงๆแล้วเอ่อศาสตร์ของการ present สามสิบ วินาทีนี่ มันยากมากมันยากมาก เพราะว่ามันต้องมีทั้ง intro แล้วก็ตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวสรุปจบนะฮะจริงๆแล้วดีใจที่เห็นเด็กอายุ ยี่สิบ กว่ามีมีเขาเรียกอะไรมี skill ตรงนี้นะฮะเพราะว่าเอ่อยุคผมเนี่ยสามสิบ วิบางทีมามือยังสั่นอยู่เลยนะก็จะนึกในหัวอะไรเงี้ยวันนี้ชื่นชมครับ แล้วก็ดีใจมากเลยฮะถ้าเกิดว่าเวลาวันไหนผมเหนื่อยนะครับอาจจะเชิญบางคนไปขายคอลลาเจนให้ผมแทนนะฮะสามสิบวิคุ้มมาก ขอบคุณมากครับ
เพราะว่าใช้ สามสิบ วิกันคุ้มมากนะฮะ ครับผมอ่ะต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตครับคุณคุณดวงใจเชิญครับ
ก็เอ่อวันนี้น้องๆทุกคนก็เก่งมากนะคะจากอย่างที่คุณเชนบอกว่า สามสิบ วินี่มันยากมากนะคะ แล้วก็ทุกคน เอ่อสามารถ present ได้ครบจบหมดในจังหวัดที่ตัวเอง present ได้ดีอะนะคะค่ะก็ next level ก็คงเหมาะสมกับที่คณะกรรมการเลือกแน่นอน
ครับผมนะฮะก็ในระหว่างทางจากนี้ก็จะต้องทำงานกันหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับน้องอแมนด้าล่ะครับเห็นเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
คุ้นๆกับที่ตัวเองก่อนหน้านี้เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ก็เข้าใจความรู้สึกนะคะ เพราะเราก็เพิ่งจะผ่านตรงนี้มา รู้ว่ามันตื่นเต้นแค่ไหน แต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย happy กับที่เรามายืนตรงนี้ได้นะคะ ให้เก็บทุกประสบการณ์ไปแล้วก็ทุก moment เพราะว่าทุกคนทำได้ดีมาก แล้วก็ขอชื่นชมทุกคนเลยค่ะ เดินได้สวยมากแล้วก็ present ตัวเองได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับ สามสิบ วิ ทุกคนทำได้ดีจริง ๆ ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเที่ยวทุกจังหวัดเลยค่ะ
ครับผมป้าตือเลยครับ อยากจะฟาดอะไรใครสักหน่อยไหมครับป้าเขาให้กำลังใจกันมาตลอดป้าอยากเปลี่ยนแนวไหมป้า
คือคือโจทย์วันนี้มันเป็นเรื่องของชุดไทยจักรีถูกไหมคะ total look สำคัญที่สุด แล้วก็บุคลิกสำคัญที่สุด บางคนเนี่ยสวย หน้าสวย แต่งหน้าสวย แต่ตายเพราะรองเท้า บางคนชุดประดิษฐ์ออกมาดี ทุกอย่างดีแต่ตายเพราะผม เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากน้องๆทุกคนว่าต้องไปพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะฮะ แต่ว่าถามว่าวันนี้ทุกคนทำได้ดีไหม ทุกคนทำได้ดี อย่างที่บอกนะฮะว่า คุณพูดแล้วน่าฟังอยากไปเที่ยวเลยอะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมยังมีเวลา training grooming อีกแน่นอนนะครับ กว่าจะถึงวันประกวดนะฮะเชิญพี่สมศักดิ์สักนิดหนึ่งครับ
ครับก็ต้องขอบคุณน้องๆนะครับ เพราะน้องๆเนี่ยสามารถ disrupt คำว่าประกวดกระเทยไปได้เลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอพูดถึงประกวดกระเทย แล้วจะต้องวีดวัดกระตู้หู แล้วต้องขอบคุณกองประกวดที่เน้นเอาชุดไทยมานะฮะแล้วก็เดินได้เก่งมากนะฮะเพราะว่าตั้งแต่พี่เป็นกรรมการทิฟฟานี่มาเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นน้องๆใส่ชุดไทยประกวดกันคราวนี้พี่ประทับใจ อาจจะเป็นเพราะแก่แล้วก็ได้ แต่ว่ามีความสุขที่ว่าสามารถที่ทำให้ขนบธรรมเนียมเรานะครับ แล้วก็ทำลายร้างคำว่าประกวดกระเทยไปได้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณจริง ๆ ก็อย่างที่ป้าตือบอกว่าเอ่อพวกเราเนี่ยตาเขาเรียกตาเหี่ยวนะ เวลาเราดูเราจะต้องดูตลอดเลยเนี่ยก็นั่งคุยกับน้องบอกว่ารองเท้าเนี่ยก็สำคัญนะครับ จะได้จะได้ให้มัน complete อ่ะนึกออกไหมฮะว่าเวลาเราจะใส่ชุดประจำชาติเราเนี่ยเราก็ควรจะต้องศึกษาไม่ใช่เห็นอะไรเราก็โปะโปะประโคมสังแต่ปีชวากันเข้าไปไม่เอานะครับ ควรจะศึกษานิดหนึ่งพอโจทย์ให้มาปั๊บกลับไปศึกษาให้ดีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณกองประกวดด้วยที่นึกถึงความเป็นไทยขอบคุณครับ
ครับผม ต่อฮะคุณปุณิกาหรือว่าน้องพรฟ้าครับเชิญครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอยากให้ทุกคนเอ่อค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะ หายใจเข้าผ่อนคลายค่ะ หายใจออกสบายค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะผู้เข้าประกวดนะคะ กรรมการก็คือหนักอกหนักใจพอสมควร หลังจากดูแบบ grooming total look แล้ว personality แล้วที่สำคัญคือทุกคนมีสติมาก อันนี้ขอชื่นชมนะคะ หรือบางคนอาจจะมีตะกุกตะกักแต่กลับมาในไลน์ของตัวเองได้ถือว่าค่อนข้างดีเลย อีกหนึ่งอย่างค่ะ เรา present ชุดไทยเนาะ ความเป็นไทย สำคัญที่สุดคืออะไรคะ ยิ้มสยามนะคะ อยากบอกตรงนี้นิดนึงว่าเวลาเราใส่ชุดไทยอ่ะให้ดึง inner ของความเป็นไทยออกมาว่า ยังไงชุดไทยก็ต้องสวย เราก็ต้องมีความยิ้ม ยิ้มออกมาจากข้างใน ยิ้มออกมาจากความภาคภูมิใจจะมันจะเป็นยิ้มที่จริงใจที่สุดค่ะ ก็อยากเห็นตรงนี้อยู่นะคะค่ะ
ครับผม ท่านดรณัฐกิจครับ
ครับครับ ก็มาเป็นกรรมการปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจนะฮะ มิสทิฟฟานี่นี่ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งน้องทุกคนนี่ทั้งสวยสง่านะฮะฉลาดแล้วก็มีไหวพริบ นะครับซึ่งเป็นของหายากมากนะฮะสำหรับคนนักผู้หญิงทั่วๆไปยังหายากเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะชมนะฮะว่าน้องน้องทุกคนนี่สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ให้จังหวัดได้งั้นจังหวัดไหนที่มีเซ็นทรัลไปเปิดเนี่ยขอเชิญน้องทุกคนเนี่ยที่มีเซ็นทรัลเปิดเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผมหน่อยนะครับเนี่ยจะเชิญไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตอบแทนน้องๆเลยครับด้วยความเต็มใจครับท่าน <laughs> แหวนแหวนครับเชิญคุณแหวนแหวนครับ
ค่ะก็เป็นปีแรกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบในความเป็นไทยมาก ต้องขอบคุณกองประกวดเช่นเดียวกันนะคะ ที่ปีนี้ได้นำเอาความเป็นไทยกลับขึ้นมาเป็น Pride of Thainess นะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ present ชุดไทยออกมาได้สวยสง่าแล้วก็โก้มากๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไปอีก next level จริง ๆ ในการที่ present แต่ละจังหวัดของตัวเองออกมาทำให้ขนาดเราเป็นพิธีกรเนี่ย สามสิบ วินาทีฟังแล้วรู้สึกอยากจะซื้อตั๋วบินไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าชื่นชมแล้วก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากนะคะ เพราะว่ายังไงเราทุกคนเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนไทยนะคะ ที่เราจะส่งต่อความงดงามของประเทศเรานะคะ ให้กับสู่สายตาชาวโลกก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ครับนั่นก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับจากมุมมองของท่านคณะกรรมการนะครับทุกท่านในวันนี้นะฮะ และ ผลคะแนนอย่างรวดเร็วมากครับมาอยู่ในมือผมแล้วนะครับสำหรับสองสาวงามครับที่ได้คะแนนสูงที่สุดนะครับผมถอยมาเพราะว่าถ้าไม่งั้นผมเปิดจะต้องมีคนเห็นแน่ๆเลยนะฮะ สำหรับสองหมายเลขผู้เข้าประกวดที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ และจะได้ลุ้นนะครับในการที่จะได้เป็นนางนพมาศคนแรกของเวที Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบ นะครับ คนแรกนะครับได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข สิบห้า ครับ คุณอภัสราหมื่นน้อยครับ และอีกหนึ่งหมายเลขเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ลุ้นนะฮะ กับการที่นอกจากจะได้เป็นนางนพมาศแล้ว จะเป็นผู้ที่สามารถได้ Fast Track เข้าสู่รอบ สิบเอ็ด คนสุดท้ายทันที ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข สิบ ครับ คุณขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพาครับ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามของเรานะครับ ทุกคนนะครับทั้ง ยี่สิบแปด ท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยบนเวทีนะครับ ทุกคนทำได้ดีเยี่ยมจริงๆนะฮะและตอนนี้ครับเรามาถึงคำถามในรอบนี้นะครับ ซึ่งผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะฮะทั้งสองท่านจะมีเวลาในการตอบคนละ สามสิบ วินาทีเท่านั้น และเช่นกันครับจะมีสัญญาณเตือนนะฮะหลังจากนั้นไมโครโฟนจะถูกปิดลงครับ ซึ่งทั้งสองท่านจะได้คำถามเดียวกัน ในขณะที่ผมถามคำถามนั้นอีกหนึ่งคนจะมีหูฟังนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ได้ยินคำถามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นคำถามของเรากันเลยนะครับอ่าก็เรียงกันที่เบอร์สิบก่อนแล้วกันนะฮะนะครับ เริ่มที่คุณร็อกก่อนเลยนะครับ และคำถามของเราในวันนี้นะฮะโอเคไหมฮะทางทีมพร้อมนะครับคำถามนี้มีเวลา สามสิบ วินาทีครับ และคำถามก็คือ ในฐานะที่คุณเป็นคนไทย คุณจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีการลอยกระทงนี้ไว้อย่างไร โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับ
การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ โดยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งร็อกก็ได้ทำไปเมื่อวานนั่นก็คือการลอยกระทงออนไลน์ค่ะ ซึ่งออนไลน์เป็นสื่อโซเชียลมีเดียที่มีอิทธิพลมากในตอนนี้ดังนั้นนะคะร็อกอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ ใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นก็คือการลอยกระทงออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบนะครับของหมายเลขสิบนะครับ เรามาที่หมายเลขสิบห้าครับคำถามเดียวกันนะครับ และคำถามนะครับก็คือ ในฐานะที่คุณเป็นคนไทย คุณจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีการลอยกระทงนี้ไว้อย่างไร โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับ หากว่าพร้อมเชิญครับ
ค่ะสำหรับตัวตาลแล้วตาลอยากรณรงค์ในเรื่องของหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวค่ะ เพราะอะไรนั่นหรอคะเพราะว่าถ้าเราทุกคนถือกระทงไปลอยกระทงทั้งหมด แม่น้ำก็จะเน่าเสียกันหมด แต่ถ้าหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวก็จะได้ร่วมมีความสุขไปในครอบครัวด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เอาละครับคำถามเดียวกันนะครับแต่แน่นอนคำตอบต่างกันนะฮะสำหรับสองผู้เข้าประกวดที่ถือว่าได้คะแนนสูงสุดในวันนี้แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่ต้องบอกว่าชนะใจกรรมการของเราทุกคนทั้งหมดและได้รับการประกาศให้ดำรงตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งพิเศษอันทรงเกียรตินั่นก็คือการเป็นนางนพมาศคนแรกของเวที Miss Tiffany ในปีนี้ครับซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมานะครับกว่า ยี่สิบ ปีแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่เรามีรอบพิเศษรอบนี้ที่ให้สาวงามของเราได้ใส่ชุดไทยและได้ประกวดกับการเป็นนางนพมาศซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันสวยงามนะครับที่ได้เกิดขึ้นนะครับและผู้ที่ได้ตำแหน่งนี้นะครับนอกจากจะได้เงินรางวัล สามหมื่น บาทช่อดอกไม้จาก Flow Design แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีครับที่จะได้เข้าสู่ Fast Track สุดท้ายสิบเอ็ด คนสุดท้ายของเวทีแบบไม่ต้องลุ้นสบายใจกันไปได้เลยนะครับ ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเราจะมีการถ่ายทอดกันนะครับสำหรับรอบมงลงนะฮะก็คือรอบตัดสินนั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับตอน สี่ทุ่มกับ สี่สิบห้า นาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นสามารถติดตามนะครับ Reality ที่แท้จริงครับคือ Reality ที่เป็น Reality จริงๆนะครับผ่านหลากหลายช่องทางนะครับนั่นก็คือทางโซเชียลหลักนะครับนั่นก็คือทาง Official Page ของ Miss Tiffany Universe ได้นะครับทุกวันนะฮะจะมีรายการ Get to Know Her Daily นะครับตอน สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงตรงนะครับทีละหนึ่งคนครับซึ่งเหล่าสาวงามของเราได้จัดรายการของตัวเธอเองในแบบของตัวเธอเองคนละหนึ่งชั่วโมงทุกวันเรียงกันไปจันทร์ถึงศุกร์และทุกวันเสาร์ครับมีน้องเดียกับป้าตือนะครับมา recap กับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละสัปดาห์นะครับผ่านทางการไลฟ์ครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับและเราจะยังมีรอบชุดว่ายน้ำเกิดขึ้นด้วยหลายคนบอกอ้าวจะมีรอบชุดว่ายน้ำไว้นะมีครับและเราสามารถติดตามกันได้ผ่านการไลฟ์นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับซึ่งวันนั้นจะมีการ training จาก Beauty Mom ของเราทั้งสามคนอย่างเข้มข้นและใกล้ชิดกับสามสิบสาวงามของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณปอยตรีชฎา คุณซินดี้สุริญญา และคุณลูกเกดเมธานีครับ ซึ่งจะมาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ทั้งหมด จากการโลดแล่นอยู่ในวงการในทุกๆ รูปแบบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาให้กับสาวงามของเรานะครับแบบเต็มๆ และเราทุกคนสามารถเสมือน อยู่ในการ training grooming ไปพร้อมๆกันกับ สามสิบ สาวงามของเราครับ ส่วนรอบชุดว่ายน้ำจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ผ่านการไลฟ์นะครับ ติดตามกันได้ก่อนจะถึงวันจริงนะฮะ ส่วนวันจริงครับ เราสามารถไปชมกันได้นะครับ สดๆเลยครับ ถ้าใครอยากลุ้นแบบติดขอบเวทีใกล้ชิดกันนะครับ ไปกันที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยาได้นะครับ ก็สามารถจองบัตรกันได้แล้วสำหรับรอบ final นะครับ ถ้าจะโทรไปจองเบอร์นี้นะฮะ ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ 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 สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ได้เลย แน่นอนว่าที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศซึ่งสนุกสนานมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆสำหรับรอบจริงในวันงานวันนั้น พร้อมๆกันกับการถ่ายทอดทางช่อง สาม และถ่ายทอดไลฟ์ผ่านทาง Facebook และ YouTube ของ Miss Tiffany Universe ด้วยเช่นกันนะครับ และอีกหนึ่งแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดครับ ที่ทุกๆคนสามารถติดตามกันได้นะครับ นั่นก็คือ Reality Fan Cam ย้ำให้นะฮะ นี่ถือว่าเป็น นวัตกรรมแล้วก็ปรากฏการณ์ใหม่เลยนะครับ กับกล้อง สามสิบ ตัว ตามติด สามสิบ นางงามของเรา หนึ่ง คน หนึ่ง กล้อง หนึ่ง ตัวแบบส่วนตัวตลอดเวลาเลยนะครับ เข้าไปที่ tiffany show dot com ได้นะครับ ซึ่งเราจะ ตามติดนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เราถึงพูดกันว่า Reality ที่แท้จริงแบบไม่มีสคริปต์นะครับ เพราะฉะนั้นชอบคนไหนถูกใจคนไหนตามติดกันได้เลยนะครับ tiffany show dot com ไม่มี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ ไม่ต้องพิมพ์ ดับเบิลยู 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 นะครับ พิมพ์ว่า tiffany show dot com ได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ และเรากำลังจะได้รู้กันแล้วนะครับว่า หนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้เป็น นางนพมาศ สองพันยี่สิบ คือใครครับ และ เดี๋ยวเราจะต้องเชิญนะครับ ท่านคณะกรรมการของเรานะครับ ให้เกียรตินะครับ เป็นผู้ที่จะมอบ ดอกไม้นะครับ ให้กับ ผู้ที่ ได้รับตำแหน่งนางนพมาศของเราด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้ครับ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่การจัดงานของเราในครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ได้อยู่ในบรรยากาศของความเป็นไทยนะครับ อีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ต้องขอบคุณท่านดรณัฐกิจกับ Central World ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ ครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ครับ ต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณจ๋าอลิสาพันธุศักดิ์คุณพลินนะครับ ได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีครับ เพื่อที่จะมอบช่อดอกไม้แทนคำขอบคุณให้กับท่านดรณัฐกิจนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับ และ ผลคะแนน อยู่ในมือผมแล้วครับ และสำหรับ Miss Tiffany Universe นางนพมาศคนแรกของเวที Miss Tiffany The Next Level ในปีนี้ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข สิบห้า ครับ
This is the stage of my life.
คุณอภัส ราหมื่นน้อย
I'm going to show, gonna be queen of the night.
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับสาวงามของเรานะครับ
ให้ทุกคนต้องมองพอประกายจะระแสงอยู่บนฟ้ายังคือคืนที่มีหมู่ดาวมากมา
นั่นหมายความว่าเธอจะเป็นผู้ที่เข้าสู่รอบ
ย
สิบเอ็ด คนสุดท้ายทันทีนะครับ และได้รับรางวัลนะครับ สามหมื่น บาทไปครองด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้นะฮะ เอาละครับ และผู้ชนะของเรานะครับได้ประกาศกันออกมาแล้วนะครับ แสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับเสียงเชียร์มากมายเลยนะครับ ในโอกาสนี้ครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับ
เพราะฝันกลางวันมันไม่เคยได้มา ต้องไขว่ต้องคว้าไม่ใช่แค่เฝ้ารอ
ขอเรียนเชิญนะครับ Miss Tiffany
ฉันรักตัวเองอาจจะยังไม่พอเพื่อความ
ขอเรียนเชิญนะครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบนะครับ
ฝันที่หนึ่งเท่านั้นที่ต้อง
คุณอแมนดานะครับ ให้เกียรตินะฮะเป็นผู้มอบช่อดอกไม้นะครับ
ต้องทุ่มเท
ให้กับนางนพมาศคนแรกของเราบนเวทีนี้นะครับ
ที่ใจฉันต้องการ
คุณอภัสราครับ
ได้มาอยู่ตรงนี้บนเวทีตรงนี้คงไม่ยอมแพ้ใคร This is the stage of my life. I'm going to show, gonna be queen of the night. ให้ทุกคนต้องมองพอประกายจะระแสงอยู่บนฟ้ายังคือคืนที่มีหมู่ดาวมากมาย I will shine นี่คือเวทีชีวิต Dancing on the floor.
และเช่นกันนะครับ ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านคณะกรรมการนะครับ ทุกท่านนะครับ ได้ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพนะครับกับเหล่าสาวงามและนางนพมาศของเรานะฮะบนเวทีนะครับ แต่ว่าท่านแรกครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญก่อนเลยนะครับ ท่านประธานคณะกรรมการการจัดการกองประกวด Miss Tiffany สองพันยี่สิบ The Next Level ครับ คุณอลิสาพันธุศักดิ์คุณพลินนะครับ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีครับ เรียนเชิญป้าตือนะครับ คุณสมบัติสระธีรธาโรจน์นะครับ ดรสมศักดิ์ชลาชน คุณอเมดาชาลีนออบดัมอีกครั้งหนึ่งนะครับ และคุณปุณณิกากุลสุนทรรัตน์ครับ หรือว่าคุณพรฟ้านะครับ และคุณดวงใจตั้งประสิทธิพรครับ ท่านดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนา คุณเชนธนาภูโชคอนันต์นะครับ และคุณแหวนแหวนปวริษาเพ็ญชาติครับ ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะครับ กับนางนพมาศคนแรกจากเวที Miss Tiffany ครับ
นี่คือเวทีชีวิต Dancing on the floor, gonna be queen of the night. ให้ทุกคนได้รู้เพียงหนึ่งเดียวในคืนนี้เรียกเป็นแสง
และจากนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ติดตามได้นะครับ ตอน สิบแปดนาฬิกานะครับ ยังคงมีการไลฟ์กันอยู่สำหรับรายการ Get to Know Her Daily นะครับ กับเหล่าสาวงามของเราทั้ง สามสิบ คนนะครับ ทั้งดูแบบ Real Time และดูย้อนหลังเพื่อที่จะรู้จักกับสาวงามของเราทั้ง สามสิบ คน จนกว่าจะถึงวันประกวดนะครับ รอบตัดสินในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับ และวันเสาร์นะครับร่วมกันเมาส์แบบแซ่บๆครับ ติเพื่อที่จะปรับปรุงกันอะไรดีตือก็ว่าดีครับบอกแบบนั้นนะฮะกับป้าตือนะครับและน้องเดียได้นะฮะบ่ายสองโมงนะครับไลฟ์กัน
ก็รู้ตัวเองฉันไม่ธรรมดา
ทาง Official Page ของ Miss Tiffany Universe ครับ
อยากอยู่บนฟ้าท่ามกลางแสงดวงดาว ถ้าได้ไปยืนกับดาวพรางพราวที่ตรงนั้นจะสุขในหัวใจแค่ไหน ถึงแม้ปลายทาง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับ
ไกลแสนไกล
สาวงามของเราในวันนี้และแน่นอนนะครับ
แค่ไหนทางที่ฉันเดินมา
คุณอภัสรา นางนพมาศคนแรกของเวที Miss Tiffany ครับ
ใช้ฝันเป็นแรง โชคชะตาให้เคลื่อนไหวต้องไปให้ถึงในสักวัน
ยินดีด้วยนะครับ กับความสำเร็จก้าวแรกนะฮะ
แม้จะต้องเหนื่อยเพียงไหน ต้องทุ่มเทแค่ไหน
และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้ให้การสนับสนุนของเรานะครับ
เพื่ออยู่กลางแสงไฟ ได้มาอยู่ตรงนี้ บนเวทีตรงนี้ คงไม่ยอมแพ้ใคร